เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว
วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง สาม เท่านะครับ โหลด ยู จี ใต้คลิปเลยครับอ้าวมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Gundam Eternal นะครับผม อ่าวันนี้ผู้เล่นใหม่ตอนนี้ถ้าเล่นแล้วแจกเพชรถึง หมื่นเก้าพัน นะครับ ถ้าจะรีหาตัวอะไรก็อันนี้หมีพูดแทบทุกคลิปเลยเนาะก็ เออเอาไซฟรีดอมครับ สองถึงสาม ดาวก็ประมาณ สามถึงสี่ ตัวพยายามเอาไว้ได้ครับ แล้วก็มีในส่วนยานแม่รัก ยานแม่รักต้องพยายามเอาไว้ได้ อย่างน้อยเอาเอาสักสักยานหนึ่งอะถ้าผู้เล่นใหม่ก็หลักๆแค่นี้ตัวอื่นก็ แล้วแต่ชะตาครับ แต่ว่ามันจะมีให้ตั๋วเลือกใช่ไหมตั๋วเลือกเอาซาซาบีแค่นี้ครับเล่นผ่านยาวจบแล้ว อันนี้เกิดเป็นผู้เล่นใหม่จะมาเล่นวันนี้นะครับ อ่า ตอนนี้เขาจะมีแจกชาด้วยนะครับผม ชาอานาเบิลแต่ว่าเป็นตัวเหลืองนะครับ ก็จะมี skill อ่าเข้ามารับสองรอบนะครับ แล้วปัญหาตรงนี้นี่แหละ อ่ะ จะรับสองรอบต้องเป็นยังไงบ้างนี่เลย ข้อแรกก็คือต้องเป็นในส่วนเอ่อแท้งสายโล่เห็นไหมครับ จะรับการโจมตีหนึ่งที แล้วต่อไปครั้งที่สองเห็นปะ ต้องปลดเอ่อ skill level สี่สิบห้า ก่อนนะครับมันเขาจะบอกว่าแกนดั้มและ mobile suit แกนดั้มจีควัก นั่นหมายความว่าเพื่อนๆจะต้องมี สอง เงื่อนไข จะมีแค่แกนดั้มอย่างเดียวไม่ได้ครับ อ่ะเดี๋ยวหมีจะไปลอง test รับรับตีนให้ดูนะ อ่ะมาเดี๋ยวเดี๋ยวไปภาค ยู ซี เลยเอาแกนดั้มตัวนี้รับนะครับ แต่เนื่องจากว่าเราไม่ได้ขับเจ้าแกนดั้มสีขาวตัวนี้มันก็เลยรับแค่ทีเดียว สรุปง่ายๆ คือถ้าจะรับ สอง ทีต้องขึ้นเจ้าแกนดั้ม จี คิว เนี่ยครับ จีควักเนี่ย แกนดั้มตัวนี้ก็คือเป็นอีกไทม์ไลน์หนึ่งที่ถ้าเกิดสมมติชาไปเอาแกนดั้มมาอาโมโลไม่ได้เอาแกนดั้มมาก็จะกลายเป็นตัวนี้นะครับ ประมาณนี้อ้าวเดี๋ยวมีขออนุญาตไป test ให้ดูเนาะ ถามว่าเก่งไหมก็ถือว่าดีอ่ะถ้าเกิดมีแกนดั้มขาวแต่หมีไม่มีนะ เอ่อเดี๋ยวหมีไป test ให้ดูเอาตรงนี้เลย อืมนี่เลยแบบเข้าใจง่ายๆ อ่ะนี่ แกนดั้มขาวนะครับ เอาเล่ชาอานาเบิลขับเลยว่า ซึ่งมันจะขึ้นมันมันจะมันก็จะเข้าเงื่อนไขอันหนึ่งก็คือแกนดั้มแต่มันไม่ใช่จีควักไงมันก็เลยรับแค่ turn เดียวเพราะว่ามันเป็นสายแทงแค่นั้นนะครับเอาเดี๋ยวมีขออนุญาตไปรับเท้าให้ดูนะครับ นักบินลุงหมีจะตันหมดแล้ว คือตอนนี้นี่แบบด่านอะไรมาหมีก็ผ่านหมดเพราะตัวมันแบบมัน max หมดแล้วอะ เวนน่าจะเก็บอีกทีมหนึ่งว่ะ เออไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเดินหนีเอาก็ได้ครับ คีราบอกผมไม่อยากฆ่าใคร จบ turn เลยก็ได้เนี่ย ชาร์ลเบิร์นขัดแกมดัมแปลกๆนะอ่ะจบ turn เลยครับเดี๋ยวลอง test ดูดิว่ารับรับเท้าสองทีไหม เงื่อนไขตอนนี้คือผ่านแค่แกนดัมอ่ะเห็นไหมชาร์ลเบิร์นก็จะเข้ามารับนะครับ อ่ะโล่ถือโล่กันไปหนึ่งจังหวะนี่ชาหลบให้ดูอ่ะเดี๋ยวดูจังหวะครั้งที่สองจังหวะที่สองโดนตีเอ้ย แค่เข้าเงื่อนไขเขาว่าแกนดัมมันก็รับสองรอบไปนะเนี่ยเห็นไหมมันรับสองรอบมาเนี่ย เฮ้ยแต่ตะกี้มันหลบนี่หว่าใช่ปะ เออมันหลบอ่ะต้องต้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มันหลบสองทีมันก็เลยรับสามรอบครับมันไม่ใช่แล้วโหชากูหลบเป็นพลิ้วเลยว่ะ เนี่ยมันไม่โดนตีครับมันก็เลยหลบไม่หยุดเลย <laughs> เนี่ยหลบไปสี่ทีเดี๋ยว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 มีว่าสงสัยด่านต้องยากกว่านี้แล้ววะ ชากูหลบได้เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องตีโดนบ้างแล้ววะ โอ้โหชาหลบห้าที หมีไม่ได้กด skill หลบนะเว้ยชามันพิ้วจังวะเดี๋ยวไปดูค่าหลบหน่อยดิ อ้าวโดนแล้วครับในที่สุดเราก็โดนตีจนได้ชาคุง อ่ะเห็นไหม อันนี้โอเคแล้วสรุปคือโดนตีหนึ่งทีนะครับมันกันได้แค่หนึ่งทีถ้าเกิดโดนตีหนึ่งทีแต่ถ้าเกิดสมมติไม่โดนตีมันก็หลบของมันไปเลยห้าหกทีเห็นไหม พออีกทีหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเป็นกันดั้ม G ควักเนี่ยเออกันดั้มสีขาวตัว จี คิว ตะเกียมันกันแน่ๆสอง turn ต่อให้โดนตีนะครับ ขออีกทีอันนี้มันโหมด hard อะเนี่ยโอ้โหหลบพิวไว้ชา แบบแบบในการ์ตูนแกก็หลบพิวอย่างเงี้ยแหละอ่ะโอเคครับอีกรอบหนึ่ง N plus N plus ไปเลย อ่ะชาโดนหน่อยดิ หลบอีกแล้วชาคุง โอ้หกสิบเอ็ดเองเหรอ เออโดนหนึ่งแล้วครับอ่ะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวลองดูนะถ้าเกิด อ่ะเห็นไหมโอเคสรุปจบเรียบร้อยแล้วสรุปคือต้องตามเงื่อนไขก็คือต้องใส่ทั้งกันดั้มแล้วก็เอ่อซีรีส์ G ควักก็จะมีแค่กันดั้มสีขาวอย่างเดียวถ้าเราไปใส่ G ควักที่เอ่อ มันเป็นสายโจมตีก็ไม่ work อะหมิวพูดถูกไหมไปใส่สายเออถ้าเกิดสมมติไปใส่สายโจมตีก็ไม่เข้าเงื่อนไขหนึ่งครับเพราะนั้นมันก็จะกันได้แค่หนึ่งสรุปคือต้องใส่กันดั้มสีขาวอันนี้มี test ให้ดูเนาะ ถ้าเกิดสมมติมันกันสองทีเนี่ยเวลาโดนตีหนึ่งทีอีกทีนึงมันจะเข้ามากันครับอันนี้ไม่ได้ไอไอตอนแรกไม่นับนะที่มันหลบห้าทีติดอ่ะอันนั้นมัน <laughs> อันนั้นคือมันไม่โดนตีครับโอเคเป็นการ test เรียบร้อย เอาเพื่อนๆถามนี้ผมไปใส่กันดั้มแดงหรือว่าไปใส่กันดั้มจีควักก็ได้ใช่ไหมไม่ได้ครับเดี๋ยวให้ดูครับ มันไม่เข้าเงื่อนไขไง อ่ะถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆถามอ้าวผมไปใส่แกนดั้มจะใส่จีควัก ถามว่าได้ไหมก็ได้แต่คือเพื่อนๆดูเห็นไหมมันเป็นสาย support ครับแล้วก็ไอตัวนี้สายโจมตีเห็นไหมเมื่อเป็นเช่นนั้นข้างบนก็จะไม่ครบเงื่อนไขครับ เนี่ย support defense บวกหนึ่ง time เห็นไหมนี่มันจะต้องเป็นตัวแทงครับ ถ้าไม่แทงไม่ได้ตรงนี้ จะไม่ได้ข้างบนแต่ได้ข้างล่างแทนก็ไม่คุ้มเพราะนั้นนี่หมีบอกได้เลยว่าชาตัวนี้เหมาะกับการใส่แกนดั้มขาว จีควักมากที่สุดแล้วจบเรียบร้อยครับสำหรับการรีวิว แกนดั้มขาวคือตัวนี้นะครับ เหมาะสมกับพี่ชาสุดๆแล้วประมาณนี้ ก็เดี๋ยวมีผู้สรุปให้ฟังแกนดั้มสีขาวตัวนี้คือชามันไปขโมยมาอ่าเสร็จแล้วมันก็ไปปรับแต่งมันเอาไอ้นั่นเอ่อไซโคมิลของลาล่าซูมาใส่เนี่ยไอไอ เอ่อยานมันชื่ออะไรนะสีเขียวของลาล่าซูอ่ะเออมันเอาอันอันนั้นมาใส่แล้วปรากฏว่า ตอนแรกชามันก็งงเฮ้ยผมจะใช้ดิวไทได้หรือเปล่าปรากฏว่ามันใช้ได้ก็เลยจบสงครามทันทีเลยครับเพราะว่าเออในในในยุคที่แบบเริ่มเริ่มสงครามมาเนี่ยอยู่ดีๆใช้ funnel ยิงได้เนี่ยมัน ระดับการรบมันต่างกันเยอะครับ สมัยนั้นนู้มันแค่แซกเองใช่ปะเออและแกนดั้มมันคือสเปคสูงไงแล้วนี่ชาได้ไปก็คือจบสงครามทันทีเลย มีเห็นคือชาเนี่ยมันยิง funnel ไปที่ยานแม่ฝั่งตรงข้ามเอ่อสหพันธ์โลกล่มหมดเลยห้าลำสหพันธ์โลกผ่านไปไม่กี่เดือนยกธงขาวยอมแพ้เลยเจรจาจบเรียบร้อยครับ เอานี้ก็คือคำถามว่าสรุปชาขับตัวไหนดีสุดก็กันดั้มขาวแน่นอน จี คิว นะครับ แต่ถ้าถามบอกว่าไปขับถ้าเกิดไม่ใช่เออเป็นตามเงื่อนไขตรงนี้เอาจริงๆจะขับตัวอะไรก็ได้ขอเป็นแทงครับแต่ว่ามันจะหลบแค่ทีเดียวไงมันจะไม่ตรงเงื่อนไขเพราะนั้น การสองทีก็แต่จริงๆสำหรับหมีนะการจริงๆอ่ะแค่ทีเดียวก็พอแล้วนะเพราะว่าเราไปกันเฉพาะบอสอย่างเดียวใช่ไหมเออกันแค่บอสอย่างเดียวก็พอแล้วครับจริงๆอ่ะถ้าเกิดเป็นกีกี้ที่มันที่ที่มันมาตีพวกสายโจมตีแบบลดหมื่นหนึ่งหมื่นห้าแล้วเลือดเลือดเลือดลดแบบไม่ค่อยเยอะก็ไม่จำเป็นต้องรับก็ได้ประมาณนี้นะครับ อ้าวเผื่อใครมีคำถามอะไรสำหรับผู้เล่นใหม่ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้นะครับใต้คอมเมนต์หมีมีทุกไกด์รวมหมดแล้วเพื่อนๆลองไปเปิดดูได้เลยมีทุกไกด์เลยผ่านทุกด่าน เอ่อมีไอ้นี่ด้วยครับไกด์แบบผ่านง่ายๆก็เออเอ็กเปิดหนึ่งโนหนึ่งสองสามแบบสอง turn นะไปเล่นตามได้เลยผ่านแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะแล้วเจอกันนะครับ